ถั่วเขียวเลาะเปลือก 500 กรัมนะคะ ล้างให้สะอาด เราจะแช่น้ำ วันนี้ครูชื่นจะแช่ไว้ค้างคืนนะคะ ถ้าใครไม่มีเวลาก็สักชั่วโมง2ชั่วโมงก็ได้ค่ะ แล้วค่อยนำไปนึ่ง ล้างให้สะอาด สัก3น้ำ ล้างจนน้ำใสเลยค่ะ
อันนี้คือถั่วที่เราแช่ค้างคืนไว้แล้วนะคะครูชื่น จะทำถั่วกวนนะคะ ไว้ทำไส้ขนม เราก็จะล้างออกให้กลิ่นมัน ไม่เหลือนะคะ ก่อนแช่เราก็จะล้างจนน้ำสะอาด พอหลังจากเราแช่ทิ้งไว้แล้ว เราก็ต้องมาล้างอีกครั้งหนึ่ง ครูชื่นก็รองด้วยผ้าขาวบางนะคะ ถั่ว วันนี้เราใช้ถั่วเขียวเลาะเปลือกเนี่ยครึ่งกิโลนะคะ ครึ่งกิโลครูชื่นจะแบ่งไว้ทำเต้าส่วนอีก สัก200 กรัม 3 ส่วนเนี่ยเอามากวนไส้อีก2ส่วนเอาเก็บไว้ทำขนมอย่างอื่นได้นะคะ อาจจะทำเป็นไส้ถั่วแปบหรือไม่ก็ทำเต้าส่วนแล้วแต่เรา อยากจะทานอะไร แล้วเดี๋ยวจะนำไปนึ่งค่ะ เราจะทำ ตรงกลางให้มันเป็นที่ว่างนะคะ เพื่อไอ้น้ำให้ขึ้นมาความร้อนทั่วถึงทุกมุมนะคะ เราก็ ทำหลุมไว้อย่างนี้เสร็จแล้ว นะคะ นึ่งไปให้เปื่อยๆ ครึ่งชั่วโมงก็น่าจะเปื่อยดีแล้วค่ะ นี่ก็ครึ่งชั่วโมงไปแล้วนะคะ ถั่วเราก็น่าจะสุกแล้ว เมล็ดบานดีแล้วนะคะ สุกแล้วเนี่ย ครึ่งกิโลได้เยอะมาก ชื่นจะแบ่งออก ครูชื่นจะแบ่งไว้ไปกวน3ส่วน แล้วเก็บไว้อีก2ส่วนไว้ทำขนมอย่างอื่นค่ะ ใครมีเครื่องบด ก็ใช้บดเครื่องบดเลยนะคะ ครูชื่นก็ ไม่อยากให้เครื่องพัง เราก็มายี เพราะว่าเดี๋ยวไปกวนก็จะเละ ครูชื่นแยกมาจากถั่วแห้ง 500 กรัมนี้ น่าจะได้ประมาณ 300 กรัมนะคะ ถั่วนึ่งสุกบดแล้วเนี่ยจะน้ำหนักอยู่ที่ 650 กรัมค่ะ วันนี้ใช้น้ำตาลทรายแดง น้ำตาลธรรมชาตินะคะ ก็อยู่ที่ 200 กรัม ความหวานนี้แล้วแต่ใครชอบนะ ก็เติมลงไป ค่ะ กะทิ1กล่อง 250 กรัม ใส่ลงไปเลย ใส่เกลือลงไป1ช้อนชาค่ะ เริ่มข้นแล้วค่ะ เริ่มจะแห้งแล้ว อันนี้ถั่วมันยังหยาบๆนะคะ ชื่นต้องการ texture ให้แบบเวลาเราเคี้ยว เจอไส้เนี่ยให้มีความเป็นเม็ดเม็ดบ้าง ไม่ใช่เหลวไปหมดนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นไส้ขนมนะ วันนี้ครูชื่นจะทำขนมงาทอด เพราะว่า เครื่องอบเตาอบครูชื่นเนี่ยมันพังได้เป็นเดือนแล้ว อบขนมปังขายจนเตาพัง ตอนนี้ก็ อยู่ในศูนย์พักคอย ของแบรนด์เขานะคะ เรายังมีประกันอยู่ก็โชคดีหน่อย แต่มันจะช้าเพราะว่าโควิดอะไรเนี่ย เห็นเจ้าหน้าที่เขาบอก การขนส่งหรือว่า ช่างเนี่ยจะเดินทางมา มันก็ลำบากนะคะ ตอนนี้ครูชื่นจะใส่ เนยสดลงไปนะคะ 50 กรัมเพื่อเพิ่มรสชาติให้มีความหอม มันอร่อยนะคะ เราได้ความหอมมันจากกะทิไปแล้วเนาะ แล้วก็เติมเนยลงไป แล้วกวนไปจนกระทั่งไส้มันแห้งสามารถปั้นได้นะคะ ตอนนี้ก็น่าจะ แห้งดีแล้วนะคะ พอดูลักษณะเห็นไหม มันกลิ้งแบบ ข้นพลิกกลับได้เลยนะเนี่ย คือเดี๋ยวถ้าเย็นเนี่ยมันก็จะแห้งปั้นได้แล้วนะคะ กลิ่นหอมมากทุกคนเนี่ยลองทำดูนะคะ ง่ายๆ แล้วกวนเอาไว้ทิ้งเอาไว้ ไว้ทำไส้ขนม ได้หลายอย่างแล้วแต่ นะคะ เนี่ยหอมมากเลยแห้งดีละ เดี๋ยวครูชื่นจะปิดไฟแล้วทิ้งไว้ให้เย็น ครูชื่นมีเทียนอบอยู่พอดี ก็อยากจะอบให้มันหอมๆนะคะครูชื่นก็จะอบควันเทียนไว้ ตอนนี้เราก็จุดไฟเรียบร้อยแล้ว เป่าให้ดับ มันอยู่ในนี้ อันนี้คือไส้ถั่วกวนนะคะ หลังจากที่เรากวนแล้วครูชื่นอบควันเทียน แล้วก็ใส่ตู้เย็นแช่ไว้ เวลาต้องการใช้เราก็นำออกมาใช้ได้เลย